สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับวันนี้เกมบอลไทยของเรามีรายการใหม่นะฮะเรียนบอลไทยผ่าคอมเมนต์
ที่แรกครั้งแรกในโลก
ใช่คือเกมบอลไทยของเราเนี่ยจะพาทุกท่านไปพบกับ
คอมเมนต์
คอมเมนต์ต่างๆโดยที่ท่านไม่ต้องเปิดอ่านเองถูกไหม
ไม่เปลืองค่าเน็ต
ไม่เปิดอ่านเน็ตไม่ต้อง
เปลืองแต่ค่าดูนี่แหละ
<laughs> เกี่ยวกับคอมเมนต์ทั้งประเทศไทย
ครับผม
แล้วก็ทั้งต่างประเทศว่าช่วงนี้เขาพูดอะไรกันบ้าง
ครับผม เกี่ยวกับฟุตบอลนะประเด็นฟุตบอลกันก็ช่วงนี้ถ้าในบ้านเราเนี่ยก็เลี่ยงไม่ได้เลยครับในเรื่องของ
ใช่ ใช่
AFF Suzuki ครับ เดี๋ยวเราไปอ่านกระทู้ไปดูกระทู้กันว่าเอาที่ไทยก่อนดีกว่า
คือ เรามาดูที่ไทยก่อนนะคือในเกมไทยอ่ะ
เนี่ยครับ
ใครคือแชมป์ AFF 2021 ในความคิดพวกมึงเพราะอะไร
น่า
มึงนี่คือ
พวกคุณ
แฟนเพจเกมบอลไทยนะครับ
พวกท่านทั้งหลาย
ไม่ได้หมายถึงทุกคนที่ดูนะไม่แต่คนยังไม่เคยรู้จักเราเดี๋ยวจะหาว่าอะไรอยู่ๆมาพวกมึงไงในเพจเกมบอลไทยเนี่ยเราคุยกันอย่างนี้อยู่แล้วเป็นภาษาที่แบบว่า
ครับผม เพื่อนกันคุยเพื่อนกันเพื่อนกัน
เพื่อนกันใช่ใช่
วันนี้มาครับคุณวินนะครับบอกว่าบรูไน <laughs> ไม่บอกเหตุผลด้วย
คือจะบอกบรูไนได้แชมป์ผมไม่ติดนะ
ไม่ติดขอ
แต่ มันไม่แข่งไง มันสละสิทธิ์ให้
เขาถอนตัว
มันสละสิทธิ์ใช่ให้ติมอร์เข้ามา
คุณทรงยศบอกว่าใครก็ได้ที่ไม่ใช่เวียดนาม
คุณอะไรนะ
คุณทรงยศนะ
แกเป็นไอ้นี่
แก
เป็นเขาเรียกว่าไทยสมมติเวียดนามเจอญี่ปุ่น ไทยปุ่น
ไทยปุ่น
<laughs> ถ้าเวียดนามเจออิหร่านไทยหลาน
ไทยแลนด์นะฮะ
เขาไม่ใช่ไทยนาม
ครับไม่ใช่ไทยนามคุณลุงลานินาเจอซีบอกว่าฟิลิปปินส์
ก็เป็นไปได้นะเพราะว่า
เขาก็คิดว่าเป็นฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์ก็เขาเรียกว่ามีอุดมไปด้วยผู้เล่นชั้นยอด
เขาบอกติดจากไทยลีกไปประมาณ 8-9 คนเหมือนกันนะ
หมายถึงติดอะไร
นักเตะเนี่ย
ติดทีมชาตินะ
ติดคุก <laughs> ระหว่างทาง ไม่ใช่ติดทีมชาติแหละเรียกจากตัวจากไทยลีกไปหลายคนเหมือนกันคุณซันฮัสซันนะครับบอกว่าปีนี้ยกให้อินโด นะครับ
ก็มีโอกาส
ชูอะไรสักอย่างอ่านยากจังเลยก็บอกว่าเวียดนามครับเพราะว่าเวียดนามเก่งแล้วคุณอนุสรณ์สว่างแจ้งก็มาคอมเมนต์ต่อท้ายว่าเวียดชอบเวียดนามครับข่าวดี
โอเคผมมาอันนี้แหละที่ผมสนใจนะ
ครับ
ผมอ่านไม่ออกเพราะว่าเป็นภาษาลาวใช่รูปภาพสาวลาวอ๋อ
ครับผม
ส่วนตัวมองว่าทีมชาติไทยแชมป์หากตัวผู้เล่นมีชนาธิปหมุยและโกอุ้ม
อืม
เพราะคลาสเหนือกว่าทุกทีมจริงๆประสบการณ์แต่ละคนเอาตรงๆเวียดนามอาจจะคล่องก็จริง
อืม ครับ
และผ่านฟุตบอลโลกมาแต่มองยังไงทีมชาติไทยก็น่าจะคว้าแชมป์
อืม
แต่ระหว่างทางแฮนดิแคปไม่รู้จะเป็นใจให้นักลงทุนหรือเปล่าส่วนของลาวนะคนลาวก็ดีใจ
ครับ
ที่บิลลี่เกตแก้วพรหมพรจะมาติดทีมชาติเป็นไปได้ที่เขาจะพาทีมชาติลาวไปได้ไกลที่สุด
ครับ อืม
แต่เอาจริงๆลาวก็ทำใจแล้วว่าเก่งแค่คนเดียวอาจจะพาทีมไปได้ไกลยาก
อืม
เพราะบิลลี่เนี่ยก็ไม่ใช่สตาร์ท็อประดับโลกที่จะแบกทีมได้
ครับ
คนลาวบางคนยังบอก ถ้าจะแบกได้บิลลี่ต้องฟอร์มแบบฮวนลิเกลเม่สมัยอยู่บียาริวคนเดียวที่แบกทีมได้ทั้งฟรีคิกทั้งยิงตรงกรอบเข้าหมด
นี่คนนี้ก็เป็นคอมเมนต์ที่น่าสนใจครับคุณสมยศสมบอกว่าไทยดิฟังโค้ชโย่งพูดเมื่อวานแล้ว
ครับ
get เลยบอกว่าเกมรับในอาเซียนก็สูสีกัน
ครับ
แต่ถ้าเกมรุกให้ไทยดีสุดแกบอกว่าเล่นรับดีแต่ยิงไม่ได้ก็จบพอไปดูผู้เล่นตัวรุกของทีมอื่นก็เป็นแบบที่แกพูดจริงๆ
ถ้าเป็นส่วนตัวผมคิดว่าเกมรับที่ดูดีที่สุดในตอนนี้นะผมยังให้เวียดนามนะ
อืม
ไอ้กองหลังเซนเตอร์
อ่าฮะ
พวกนี้มันเล่นดีนะแต่ไม่แน่ใจว่าไอ้แบ็คซ้ายมันจะหายหรือยังไง
อ่า
วันเฮา
อ่า
นี่คุณสามบุญนาค
ครับ
แบ่งมาอย่างนี้เลยนะสาย A
ครับ
สิงคโปร์ฟิลิปปินส์สาย B เวียดนามมาเลเซีย
โอ้โห
นัดชิงเวียดนามมาเลเซียแชมป์มาเลเซีย
โอ้โห
เป็นไงตัดไทยออก
ไทยตกด้วยโอ้ย
ตกรอบแรก
กลับบ้านเร็วกลับบ้านเร็วคุณชื่อคุณพงศกรแม็กซ์
ครับ
มักกับอันนะครับก็บอกว่าถ้าไทยเจอเวียดนามแล้วไทยแพ้
ครับ ครับ
กูจะแดกขี้โชว์
เดี๋ยวผมขึ้นรูปได้ไหมขอเขาจะว่าไหมถ้าขึ้นรูป
นี่เลยครับ และนี่น่าจะเป็นเพื่อนครับเขาบอกว่าเห็นนะ คนนี้ก็มาตอบเพื่อนว่าอยากเจอเวียดนามจัดเลยพี่มันจะขนาดไหนหนาเชียวโอ้โห
เฮ้ยแต่ผมชอบอัดฉีดอย่างนี้
มันต้องอัดฉีดมันต้องอัดฉีดครับ คุณเจยู พาสคาลสิงคโปร์ครับเพราะสิงคโปร์เป็นเจ้าภาพคุ้นชินกับสนามและมือที่มองไม่เห็นไม่น่าหลุดโผเต็งแชมป์ครั้งนี้
มือที่มองไม่เห็นคืออะไร
มือหายมือขาด
อย่างว่านะครั้งนี้ไม่มี
VR
VR
ครับผม
แล้วก็คุณต่อต้าบอกว่า
ครับผม
ช่วงหลังๆมานะไทยเนี่ยยังไม่เคยชนะเวียดนามเลยแถมแพ้มาเลด้วย
อืม
งานนี้บอกเลยยากมากไทยแลนด์ผมอาย
อืม
ผมอ่าน
ก็
คนที่มาตอบด้วยได้ไหม
เนี่ยชื่อว่าอะไร
คุณสัญชัย
คุณสัญชัย
เขาแฮชแท็กคุณต่อต้านะบอกว่ามึงปัญญาอ่อนปะวะไอ้อุด
อ่านะครับ
มึงต้องไปดูสถิติมึงพิมพ์ Google เป็นปะ
อ่า
ไปดูแล้วมึงไปถามไอ้เหงียนดีกว่าว่าทำไมไม่ชนะไทยชุดใหญ่สักทีไอ้ควาย
ใหญ่ ใหญ่
นี่
อารมณ์ล้วนๆวันนี้อารมณ์ล้วนๆนั่นต่อยอ่ะ
ผมโคตรอารมณ์ นัดต่อยกันได้นะ อันนี้นัดต่อยกันได้แล้วคุณต่อต้าเขากลับมาตอบคุณสัญชัย
ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม
ไม่ยอม Google ตึ๊ดตึ๊ด
อ่า
ล่าสุดคัดบอลโลกแพ้มาเล
อ่า
ไหมไอชาติไอ้ก็ อะไร
จริงจังว่ะ
Calm down bro calm down calm down สรุปเลยว่า ก็หลากหลายคนชาวไทยก็หลากหลายความคิดเห็น นอกจากในเพจเรียนบอลไทยแล้วนะฮะ
ครับผม
ผมก็ไปตั้งกระทู้ไว้อีกที่หนึ่ง
กลุ่ม
กลุ่มฟุตบอลอาเซียน Football Community ในกลุ่มนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นประชาชนชาวอาเซียนนะอาเซียนร่วมใจเรามาร่วมใจ
ครับผม อาเซียนร่วมใจนะครับเป็นทะเลาะกันตลอด โล่งใจอะไรวะ
คือผมไปถามเขาไว้ว่า
ครับ
Do you think who is the champion of AFF 2021
ครับ
ใครคือแชมป์ AFF Suzuki ครับ
ครับผม
ในสายตาของชาวอาเซียนเอาเลยครับคนแรก
ครับผม คุณโก
ครับ
นะครับบอกว่าที่1เวียดนาม2ไทย3อินโด4ฟิลิปปินส์จากเมียนมาครับ
คุณแดเนียลอิสวาดี
ครับผม
เวียดนาม easily will win the AFF this year คุณ
เวียดนามจะชนะAFF อย่างง่ายดายนะครับ
ครับคุณแดเนียลนี่แกเป็นคนมาเลเซียนะ
มาเลเซียนะครับคนนี้คุณเหงียนมินดินเวียดนาม
ครับ
or ไทยนะครับ VN or Thailand
เวียดนาม or Thailand คุณไก่ตู้
ครับ
บอกว่าฝรั่งเศสฟรานซ์เหมือนมันไม่เต็มนะคุณไก่ตู้เนี่ยคุณโดวันฮวย
ครับผม
Thailand or Malaysia
มาเลเซีย
Yeah
ลาต้องมีลาด้วยนะ
เวียดนาม is meeting of a lot of a good player
อ๋อเขาบอกว่าไทยแลนด์หรือมาเล
คือเขาบอกว่าเวียดนามเนี่ย เพราะว่าเวียดนามน่าจะเหมือน
อย่าได้แชมป์ การหายไปของผู้เล่นดีๆหลายคนประมาณนี้ครับ
ใช่ จริงหรือ
จริงสินี่คุณเจโรมนะครับบอกว่าวากันดา
โอ้โห
นะครับ
เหมือนเหวอนะพวกนี้เหวอเหมือนกันนะ
เออ
วูเลวาย
ครับผม
เวียดนามไทยแลนด์หรือ มาเลเซีย
คุณไมทักครับคนนี้น่าจะเป็น มาเลเซียนะครับที่หนึ่งบอกมาเลที่สองไทยและสามเวียดนาม
ครับ คุณไรอัน
ครับ
กุลลาโจยา
ครับ
คนนี้ให้มาเป็นเปอร์เซ็นต์เลยนะ
ครับ
โอกาสที่เวียดนามเนี่ย จะได้แชมป์คือ 30%
โอ้โห
โอกาสที่ไทยแลนด์จะได้แชมป์คือ 25% โอกาสที่อินโดนีเซียจะได้แชมป์คือ 20% มาเลเซีย 10% ฟิลิปปินส์ 10% and เมียนมาและอย่างอื่น 5% แกเป็นคนมาอินโดนีเซียนะแกบอก
โอ้
Forza อินโดนีเซีย
ครับ
จะกริดอะไรไม่รู้ make conflict
Question
question เขาหาว่าเราสร้างความแตกแยกแล้ว
ใช่
ทำไม
ใช่ คุณสกอตราฟครับ all country except Indonesia ก็คือทุกประเทศยกเว้นอินโด
ธนวัฒน์นะฮะคุณธนวัฒน์คนไทย
ครับผม ครับ
ไปโพสต์อีโมจิยิ้มแล้วก็โพสต์รูปนะ
ครับ
Thailand King of ASEAN ไง
คุณอะไรคุณกุสคนคด ออสเตรเลีย if follow ก็ ผมก็อยากให้ออสเตรเลียมาแข่งอาเซียนคัพเหมือนกัน
ครับ
คงเป็นอะไรที่น่าดูขึ้นเยอะผมว่าอย่างน้อยมันก็พัฒนาฝีเท้าบอลอาเซียนได้ คุณเหงียนทางบอกว่ากัมพูชานาเวงซอเชจันเกนปีนา แปลว่า
กัมพูชาราชาเซลหลองมากที่สุดในเมือง
ครับ
<laughs> นี่มันขนาดกดแปลมันยังบอกอย่างนี้นะ เวียดนามนะ
ครับ
ต้องให้เพจหนึ่งชื่อเพจ ความลับฟุตบอลไทย
อืม
ใครยุ่งด่าฝากด่าด้วยนะครับ เขาชอบพูดอย่างนี้ผมดูประจำแกจะเวลาแกอ่านข่าว
<laughs> ครับ
แกเอาข่าวเวียดนามมาลงอ่ะแกจะอ่านภาษาเวียดนามเลย
อืมแสดงว่ามีความสามารถในเรื่องภาษาอยู่มั้ง
โดย ไม่แกก็เดาอยู่
เอาแกมั่วเหรอ
ไทยแลนด์ดังดุยดังดังดังอย่างเงี้ยแล้วแกก็คอยแปลก็น่าจะ Google Translate นี่แหละ
อ๋อครับผม
นะก็นี่เป็นคอนเทนต์ใหม่ของเกรียนบอลไทยเรานะ
ครับผม
ก็จะลงทั้งในเพจน่าจะเป็นเกรียนบอลไทยคลิปร้อน
ครับ
แล้วก็ใน YouTube เกรียนบอลไทย
ใช่
เนาะส่วนนี่นะผมอยากจะแนะนำนิดนึง
ครับผม
นี่คือเกรียนบอลไทย
ครับ
อะไรนะรายการเราอะไรนะพาคอมเมนต์
พาคอมเมนต์
และนี่ครับนี่ครับ
นี่
พื้นที่สำหรับโฆษณาครับผม
พื้นที่ สำหรับท่าน
สำหรับ
ผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน
เกรียนบอลไทยพาคอมเมนต์นะครับแล้วเดี๋ยวเทปหน้ามาเจอกันเอาเป็นว่าหลังจากแมตช์แรก
ครับผม ผมว่าแมตช์แรกอะ
นะหลังจากเจอกับติมอร์เลสเต้แล้วกันนะฮะ
มีแน่ๆอ่ะ ครับผม
สำหรับวันนี้เกรียนบอลไทยเรานะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Yeah.